กฎแรงดึงดูดเป็นกฎ auto จำได้เนาะรู้ไม่รู้ก็ดึงดูด ต่อให้ฝั่งเป้าหมายจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ฝั่งนี้จะสะท้อนทันที โลกภายนอกสะท้อนโลกภายใน get เนาะความสำเร็จข้างนอกวัดขนาดของใจ บางคนบอกอ้าวแล้วถ้าคนที่ไม่ได้มีบ้านใหญ่ไม่ได้มีรถหรูล่ะ ก็แสดงว่าเขาใจประซิวประสร้อยนั่นเหรอโค้ชหว้า อย่าตีความหมายผิดนะคะ ฟังดีๆนะคะ คนเหล่านั้นน่ะอาจจะกำลังครอบครองสมบัติมหาศาลที่ดินเปล่า100 ไร่อยู่ก็ได้ คุณไม่รู้ คุณไม่รู้ จริงๆ บางคนถวายที่ถวายทางให้วัดสร้างวัดเป็นร้อยไร่ก็มี เขาอาจจะไม่ได้สะท้อนเป็นบ้านหลังละ100 ล้านรถโรลส์รอย 50 ล้านเขาไม่ได้อาจจะสะท้อนแบบนั้น แต่เขาอาจจะสะท้อนเป็นซื้อที่ดินถวายวัด100 ไร่ทำบุญผ้าป่ากฐินถวายเงินที10 ล้านอย่างเงี้ยโอเคป่ะ แต่ที่แน่ๆคือความสำเร็จหรือสิ่งต่างๆข้างนอกวัดขนาดข้างในอยู่แล้ว นี่กฎสัจธรรม เมื่อเรารู้แล้วว่ากฎแรงดึงดูดเป็นระบบ auto สิ่งเดียวที่เราต้องเรียนรู้คือ เรียนรู้เทคนิค เทคนิควิธีใช้กฎแรงดึงดูด ให้มันเกิดขึ้นเร็วขึ้นที่เรียกว่าการย่นย่อระยะทาง มีอยู่สองอย่างที่เราต้องทำหนึ่งเรียนรู้เทคนิค ให้มันเกิดขึ้นเร็ว ให้มันดูดเร็วสองคือ คอยรับสัญญาณจากจักรวาลเนี่ย เพื่อ confirm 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 ถ้าใครอยู่ใกล้โค้ชหว้าจะได้เจอคำนี้บ่อยมาก โค้ชหว้า confirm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  แม่ confirm แม่ confirm